สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์กับคุณครูตาลค่ะ วันนี้พบกับครูตาลในกิจกรรมเกมการศึกษา หน่วยการเรียนรู้เรื่องไข่แสนอร่อยค่ะ เอ๊ะวันนี้ครูตาลมีเกมอะไรมาฝากเด็กๆนะเกมในวันนี้นะคะ เป็นเกมง่ายๆ เพราะนั่นคือเกมปริศนาพาเพลินนั่นเองค่ะ เป็นการทายคำปริศนานะคะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆ ฟังปริศนาคำทายของคุณครู และทายว่าเป็นพยัญชนะตัวไหนนะคะ ตัวฉันคือใคร เลี้ยงไว้ในเล้า ขันปลุกทุกเช้า ดังเอกอีเอกเอกเฉลยกอไก่นั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร ฟองใหญ่จริงหนา คุณแม่นำมาทำอาหารเอ่ยเฉลย ขอไข่นั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร ตัวใหญ่สี่ขา เลี้ยงไว้ไถนา หน้าตาคล้ายวัว เฉลย คอควายนั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร ตัวใหญ่หลากสี เลื้อยไวเร็วรี่ มีพิษร้ายเอ่ยเฉลย งองูนั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร ตัวใหญ่งาขาว มีงวงยาวๆ เอาไว้ลากซุง เฉลย ชอช้างนั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร มีใจกล้าหาญ คล่องแคล่วชำนาญ เก่งการสู้รบ เฉลย ทอทหารนั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร อยู่ในที่รก เนื้อตัวสกปรก รังแสนรกเอย เฉลย นอหนูนั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร เป็นใบสีเขียว ใบกลมใบเรียว สีเขียวงดงาม เฉลย บอใบไม้นั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร ใช้ครีบใช้หาง เคลื่อนไหวนำทาง อยู่ในน้ำเอย เฉลย ปอปลานั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร ตาโตสองขา มีปีกนำพา หาเหยื่อกลางคืน เฉลย ฮอนกฮูกนั่นเองค่ะ
จากเกมการศึกษาที่จบลงไปนะคะ มีใครตอบครูตาลได้ถูกต้องบ้างไหมคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ อย่าลืมนะคะ ทบทวนพยัญชนะไทยกันด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมเกมการศึกษาในวันนี้ หมดเวลาลงแล้วค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ